กราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์นันท์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม พระปิดตาซึ่งเป็นพระที่หายาก นะครับ หายากแล้วก็หลายคนก็คิดว่าดูยากแต่ความจริงแล้วมันดูโคตรง่ายเลยนะพี่น้องครับเดี๋ยวอาจารย์นันท์จะบอกเคล็ดลับ เราดูภาพรวมก่อนอันนี้คือพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่น้อง พระปิดตาแร่บางไผ่ นะฮะพระปิดตาแร่บางไผ่นั้นถือว่าเป็นพระปิดตาที่ ทรงคุณค่าและเป็นอันดับหนึ่งนะครับของพระปิดตา นะครับเนื้อโลหะของประเทศไทยนะครับเป็นอยู่ในชุดเบญจภาคีนะพี่น้อง อันนี้ดูภาพรวมก่อนนะนี่ครับ ดูลักษณะของเสี้ยนลักษณะของสนิม นะครับ ซึ่งไม่สามารถปลอมแปลงได้นะครับ นะใครดูลักษณะของเสี้ยนออกลักษณะของสนิมออกก็จบข่าวเลยครับ มันไม่สามารถปลอมแปลงได้เลย นี่ฮะ เป็นพระปิดตาที่ท่านสร้างนะครับทีละองค์นะฮะ โดยใช้เรือแร่บางไผ่นะครับที่ไม่ได้ถลุงนะครับ เอามาหลอมเลยแล้วก็เทลงในเบ้านะครับทำทีละองค์เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นแม่พิมพ์เดียวกันก็จะต้องไม่เหมือนกันนะครับถ้าพระสององค์เหมือนกันแล้วคือจบข่าวเลย นี่เป็น ความสวยงามความคลาสสิกเป็นศิลปะนะครับที่สุดยอดเลย นะครับของหลวงพ่อจันทร์วัดโมลีนะครับ เรามาดูพุทธศิลป์กันครับ พุทธศิลป์ก่อนแล้วก็จะบอกเคล็ดลับนะพี่น้องครับพุทธศิลป์เห็นไหมครับด้านหน้าก็จะเป็นยันอุ นะฮะ ยันอุใหญ่นะครับแล้วก็ตวัดหางขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับแต่ว่าจะไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะครับเป็นอุเหมือนกันแต่ว่าอาจจะใหญ่อาจจะเล็กอาจจะแคบอาจจะกว้างอาจจะ ตวัดยาวสั้นนะครับแต่ว่าต้องเป็นลักษณะตวัดขึ้นแบบนี้ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเทาะนะครับยันเทาะนี่ครับยันเทาะตวัดหางขึ้นเช่นเดียวกันนี่ครับวาดปื๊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 ดเนี่ยครับนี่ฮะ แล้วก็ตวัดหางขึ้นข้างบน นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยยันธาตุทั้งสี่นะมะพะทะนะครับดินน้ำลมไฟนะพี่น้องครับธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ แต่ละพิมพ์นั้นไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวแม้แต่พิมพ์เดียวกันก็ตามและก็มีหลายพิมพ์อีกต่างหากแต่เคล็ดลับวันนี้ฟังดีๆนะพี่น้องเคล็ดลับวันนี้ที่จะมาบอกพี่น้อง ไม่ได้เกี่ยวกับพิมพ์เลยนะครับไม่เกี่ยวกับพิมพ์เลยพิมพ์ไหนก็ได้นะครับเพราะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเนื้อพระ นะครับแร่บางไผ่นั้นจะมีลักษณะของเสี้ยนเห็นไหมครับ เสี้ยนเล็กๆเหล่านี้ เกิดตามธรรมชาตินะครับ เสี้ยนมี2ประเภทเสี้ยนละเอียดแบบนี้ จะเรียกว่าเสี้ยนแตงนะครับแต่ละเสี้ยนใหญ่ๆเป็นซีกเป็นซีกจะเรียกว่าเสี้ยนตาลนี่เสี้ยนแตง เสี้ยนจะละเอียดมากเห็นไหมครับ เกิดจากโลหะนะครับในการหลอมแล้วโลหะมันเซ็ตตัวมันจะเกิดเป็นอย่างนี้ครับ ไม่สามารถปลอมแปลงได้ใครจะเอาอะไรมาขีดนะฮะมันเป็นไปไม่ได้คุณจะเอาไปอบไปขีดมันไม่เป็นได้มันจะเป็นทั้งองค์เลยนะครับเห็นไหมเสี้ยน ลักษณะเสี้ยนเห็นไหมครับ เนี่ยเสี้ยนแบบละเอียดนะฮะพี่น้องดูสิครับ นี่ครับเสี้ยนละเอียดเห็นไหมดูเสี้ยนก่อนอันดับแรกนะครับ นี่ฮะนี่เสี้ยนพิมพ์นี้พิมพ์เสียนตัดนะครับเสียนตัดแต่พิมพ์ไม่ต้องไปสนใจครับ แค่ดูเสี้ยน อันแรกนะครับข้อแรกดูเสี้ยนเห็นไหมครับ ลักษณะของเสี้ยนนั้นจะเป็นเอกลักษณ์มาก ไม่มีทางปลอมแปลงได้นะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนปลอมแปลงได้เหมือนหรอกครับมันทำไม่ได้เสี้ยนเล็กๆๆๆๆละเอียดขนาดนี้คุณจะทำได้ยังไงนี่ครับละเอียดระดับเนี้ยละเอียดระดับเนี้ยคุณจะทำได้ยังไง เนี่ยคุณจะปลอมเสี้ยนละเอียดอย่างนี้คุณทำได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ในซอกในอะไรเหล่านี้ ไม่มีทางเลยครับนี่ครับเสี้ยน นี่ครับเห็นไหมเสี้ยนละเอียดไหม ละเอียดมากโคตรๆเลยเห็นไหมครับโคตรๆเลย นี่ฮะ พยายามทำมือนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อันที่สองครับก็คือลักษณะสนิมสนิมพี่น้องดูดีนะครับมันจะเป็นสนิมคล้ายๆสนิมตะปูหรือสนิมเหล็กเท่านั้น ถ้าเป็นสนิมสีอื่นวางเลยครับ นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับจะต้องเป็นสนิม สีแบบเกิดจากคล้ายๆสนิมตะปูหรือสนิมเหล็กสีแบบนี้นี่ครับ สนิมแบบนี้เท่านั้นเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นสนิมอื่นแล้วก็เลิกคุยครับไม่ เล่นด้วยครับไม่จับครับนี่ครับสนิมต้องเป็นลักษณะสนิมนี้สนิมเหล็กอ่ะนี่ครับ สนิมเหล็ก แค่ดูสองอย่างนี้ให้เป็นธรรมชาตินี่ครับสนิม แค่ดูสองอย่างนี้ให้เป็นธรรมชาติก็จบข่าวแล้วครับไม่จำเป็นต้องไปดูพิมพ์เพราะพิมพ์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ละพิมพ์พิมพ์เดียวกันยังไม่เหมือนกันเลยครับยังไม่เท่ากันเลยนี่ครับนี่พิมพ์เสียนตัดสวยงาม นะครับนี่ครับท่านทำทีละองค์มันจะต้องไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกัน 100% เนี่ยคือปลอมเลยนะครับจะต้องไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดูให้เป็นเอกลักษณ์ที่สุดยอดที่สุดก็คืออะไร ก็คือเสี้ยนและสนิมนี่ครับ นี่ฮะดูเสี้ยน เสี้ยนที่เป็น ลักษณะของเสี้ยนอะไรนะ เสี้ยน ถ้าละเอียดเนี้ยเราจะเรียกว่า เสี้ยนแตงนะเสี้ยนเนี้ยเป็นลักษณะเสี้ยนแตงก็คือมันละเอียด ถ้ามันเป็นซิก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 เป็นริ้วเป็นริ้วเส้นใหญ่ๆจะเรียกว่าเสี้ยนตาลเห็นไหมครับ เสี้ยนโอ้โหมันสวยงามเหลือเกินพี่น้องครับ อย่างเงี้ยปลอมแปลงไม่มีทางได้ครับหมดสิทธิ์นะครับ นี่เป็นธรรมชาติของแร่เหล็กน้ำแร่บางไผ่ไม่ใช่แร่เหล็กน้ำพีแร่บางไผ่นะครับ ซึ่งสวยงามอลังการมากอลังการมากๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับที่สุดเลยครับพี่น้องครับ วงนี้เป็นเพียงเสียนตัดนะครับแบ่งบุญบารมีได้ถ้าพี่น้องต้องการนะครับก็ติดต่อมากันแล้วกันนะครับนี่คือ พระ ที่เป็นสายคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นพระปิดตา ที่ทรงคุณค่าเหลือเกินนะครับพระปิดตาแร่บางไผ่ครับผม